เส้นทางความรักของแดนวรเวชและแพทตี้บ่าวสาวป้ายแดงค่ะ ต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งคู่นะคะที่ความรักมั่นคงและเหนียวแน่นค่ะสำหรับคู่ของแดนวรเวชและแพทตี้วันนี้สองคนจับมือรักมาราธอนกันมามากกว่าสิบปีค่ะสำหรับคู่นี้แล้วนั้นนะคะก็ยังไร้วี่แววข่าวดีจนช่วงนี้ก็ตกเป็นประเด็นว่าเลิกกันเลยแต่สุดท้ายก็เป็นเพียงข่าวลือเพราะว่าเขารักกันดีค่ะด้วยตารางที่แสนยุ่งทำให้ทั้งคู่เจอกันน้อยลงแต่ยังคงเติมหวานให้กันเรื่อยๆหลายคนก็รอลุ้นว่าเมื่อไหร่จะมีโมเมนต์เซอร์ไพรส์ขอแต่งงานและภาพวิวาห์ของทั้งคู่สักทีล่าสุดอินสตาแกรมของสาวแพทลงภาพแหวนเพชรอยู่ที่นิ้วนางข้างซ้ายพร้อมแคปชั่นถึงวันนี้แล้วหรอแต่งค่ะทางด้านของแดนก็ได้ลงภาพเดียวกันพร้อมกับข้อความว่าแค่ใจหนึ่งใจที่เรียกว่าเธอก็เพียงพอแล้วงานนี้เพื่อนพ้องในวงการร่วมแสดงความยินดีกันอย่างมากมายเลยทีเดียวค่ะทางทีมงานก็ต้องขอแสดงความยินดีกับทั้งคู่ด้วยค่ะ